ลูกน้อยของเราจะนั่งได้เมื่อไหร่ จะคลานได้เมื่อไหร่ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ หลังจากที่ลูกคลอดออกมาแล้วนะคะ นอกจากดูแลเรื่องของการเจริญเติบโต เรื่องของอาหาร การขับถ่าย การนอนแล้ว สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็จะค่อนข้างเป็นกังวลนะคะ คือเรื่องของพัฒนาการของลูกน้อยนั่นเอง คุณพ่อคุณแม่ก็คาดหวังที่อยากจะเห็นลูกน้อยมีพัฒนาการนะคะ ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็นไปตามวัยและเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ส่งเสริมพัฒนาการของลูกน้อย ให้เป็นไปตามวัยและสามารถติดตามพัฒนาการของลูกน้อย คลิปนี้พี่กัลก็จะมาบอกนะคะ ถึงพัฒนาการที่ค่อนข้างเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นพัฒนาการที่คุณพ่อคุณแม่หลายท่าน อยากจะเห็นลูกสามารถทำได้นั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการชันคอ การพลิกคว่ำ การนั่ง การคลาน การยืน และการเดินค่ะ ว่าลูกนะคะสามารถทำได้ในช่วงวัยกี่เดือนกันบ้างค่ะ ก่อนรับฟังนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัล พัฒนาการของลูกน้อยหลังจากคลอดจะเริ่มนะคะ ตั้งแต่ศีรษะค่ะ ก็ต่อเนื่องไปยังส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มดูพัฒนาการนะคะ ที่เด่นชัดตั้งแต่ศีรษะนะคะ จนไปส่วนต่างๆของร่างกายกันเลยค่ะ พัฒนาการแรกนะคะ การยกคอและหันคอซ้ายขวาได้ในท่านอนหงาย กำมือและงอแขนได้นะคะ เราจะเห็นพัฒนาการนี้ในลูกที่อายุ สองถึงสาม เดือน พัฒนาการที่สองค่ะ การพลิกคว่ำพลิกหงายนะคะ พัฒนาการนี้นะคะ เกิดขึ้นในเด็กที่อายุ สามถึงสี่ เดือนไปแล้ว ถ้าลูกทำได้ลูกเขาจะมีความสุขและภาคภูมิใจในตนเองค่ะ เขาก็จะทำอยู่บ่อยๆค่ะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรระวังนะคะ ก็คือ ระวังเรื่องของอุบัติเหตุการตกจากที่สูงค่ะ ซึ่งช่วงวัยนี้นะคะ บางรายนะคะ ก็มีเรื่องของการตกเตียงค่ะ เพราะว่าลูกจะพลิกได้ด้วยตนเองค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่ต้องระวังนะคะ พัฒนาการที่สามค่ะ การนั่งค่ะ ลูกจะเริ่มนั่งได้เมื่ออายุ ห้าถึงหก เดือนนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ควรส่งเสริมนะคะ ให้ลูกฝึกนั่งค่ะ อาจจะหาเก้าอี้ฝึกนั่งนะคะ หรือว่า จับลูกนั่งโดยท่าโดยใช้หมอนหรือว่าสิ่งของต่างๆรองด้านหลังของลูก แล้วก็คอยระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุให้กับลูกน้อย พัฒนาการที่สี่ค่ะ การคลานค่ะ การคลานนั้นจะเริ่มเมื่ออายุ หกถึงเจ็ด เดือนค่ะ เด็กบางคนคลานไปข้างหน้า เด็กบางคนคลานถอยหลัง เด็กบางคนคลานไปข้างๆ และเด็กบางคนนะคะ ไม่คลานค่ะ นั่งและยืนเลย ถ้าลูกท่านใดนะคะ ไม่คลานไม่ต้องกังวลนะคะ พี่กัลนะคะ ลูกพี่กัลก็ไม่คลานเหมือนกันค่ะ คืบอยู่นิดๆหน่อยๆ เดินเลยค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ถ้าอยากให้ลูกน้อยคลานนะคะ คุณแม่อาจจะต้องใช้วิธีการใช้ของเล่นมาหลอกล่อค่ะ และให้ลูกคลานไปหาของเล่นในสิ่งที่เขาสนใจค่ะ พัฒนาการที่ห้าค่ะ การยืนค่ะ ลูกน้อยจะเริ่มยืนเมื่ออายุ เก้าถึงสิบ เดือน หรือบางคนก็อาจจะหนึ่งขวบค่ะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทำคือ ควรฝึกให้ลูกจับขอบเตียง ขอบโต๊ะ ขอบโซฟา ขอบราวกั้นหรือว่าคอกกั้นนะคะ ที่แข็งแรงเพื่อให้ลูกฝึกยืนได้ค่ะ พัฒนาการที่ หก ค่ะ การเดินค่ะส่วนมากนะคะ เด็กจะเริ่มเดินเมื่ออายุ หนึ่ง ขวบขึ้นไป บางคนเดินเร็วกว่า หนึ่ง ขวบ บางคนนะคะก็อาจจะเดินช้าว่าถึง สอง ขวบแล้วเด็กจะต้องเดินได้อย่างแน่นอนคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ วิธีการส่งเสริมการเดินนะคะ จากประสบการณ์พี่กัลนะคะ การใช้รถหัดเดินค่ะ ไม่ไม่ใช่รถกลมๆนะคะ รถกลมๆแบบมีล้อแบบนี้เราไม่ใช้นะคะ เพราะจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย ให้เราใช้รถผลักเดินค่ะ แล้วก็ให้น้องเดินเกาะไปเรื่อยๆ เข็นไปเรื่อยๆนะคะ น้องจะเดินเป็นเร็วค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะกับ หก พัฒนาการเด่นๆนะคะ ที่พี่กัลนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ว่าลูกน้อยของคุณพ่อคุณแม่จะทำได้เมื่อไหร่พร้อมกับวิธีการส่งเสริมพัฒนาการค่ะ คลิปนี้นะคะพี่กัลก็อยากจะบอกว่าเด็กแต่ละคนพัฒนาการไม่เหมือนกันนะคะ อย่าไปเปรียบเทียบลูกเรากับลูกคนอื่น เนื่องจากพัฒนาการนั้นยังขึ้นอยู่กับกรรมพันธุ์การเลี้ยงดูอาหารสิ่งแวดล้อมและปัจจัยอีกหลายด้าน เด็กบางคนทำสิ่งหนึ่งได้เร็วทำอีกสิ่งหนึ่งได้ช้าก็เป็นได้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ของพี่กัลนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่กัลด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ